สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูนะครับรายละเอียดของกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งจะอัปเดตของสัปดาห์นี้นะครับผมก็อันแรกเลยมันจะมี Luffy New World ก็คือตัวละครใหม่ที่เข้าสู่เกมอันนี้ล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับ เราจะได้ลูฟี่ฟรีหนึ่งตัว แต่ว่าห้ามพลาดวันใดวันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเรามีพลาดวันใดวันหนึ่งไปก็จบเลยนะครับ เพราะว่าลูฟี่ตัวที่แบบของวันที่เจ็ดอ่ะมันจะได้สามสิบเศษสมมุติภายในสัปดาห์หนึ่งเราลืมล็อกอินไปหนึ่งวันนะครับ เราก็จะพลาดวันสุดท้ายไป สมมุติว่ามีเจ็ดวัน วันที่ห้าเราไม่ได้ล็อกอิน แล้วเรามาล็อกอินวันที่หก มันก็จะนับให้เราเป็นวันที่ห้านะครับ เพราะว่ามันจะนับตามวันที่เราล็อกอิน แต่ระยะเวลาของกิจกรรม มันจะยังมีแค่เจ็ดวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดนะครับ ถ้าพลาดวันใดวันหนึ่งไปก็อดลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู เลยนะครับ ผมก็ถือว่าแม่งแบบ ต้องขยันเข้ามาอ่อนทุกวันเนาะสำหรับ Luffy เอ็น ดับเบิลยู ก็ล็อกอินเจ็ดวันได้รับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันจะมีในถังสุ่ม เราสามารถที่จะสุ่มถังสีไหนก็ได้ ก็จะได้รับเป็นตัวของไอ้เจ้า Luffy เอ็น ดับเบิลยู นะครับ มีโอกาสที่จะออกนะ แต่คาดว่าน่าจะยากมากๆนะครับ ตอนนี้มันก็มีกิจกรรมที่เป็นสุ่มได้ลูฟี่ด้วยนะครับ ผมก็คือจะได้รับถังเพิ่ม อันนี้ ก็อัพดาวให้กับลูฟี่ของเรานะครับ อัพหกดาวก็จะได้แพ็คสีไอ้น้ำตาลนี้จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับตัวละคร เอส เอส แล้วก็อัพเก้าดาว สิบดาวนะครับ ได้แพ็คเขียว แพ็คส้มตามลำดับเนาะ เดี๋ยวพามาดูตรงที่นี่ข้างล่างก่อนเลย ก็คือถ้าเปิดได้ Luffy เอ็น ดับเบิลยู นะครับ จะได้ถังฟรี ห้า ถังเลย ก็มีโอกาสได้แค่ ไม่ใช่มีโอกาสเนี่ยก็คือมีสิทธิ์ได้แค่สองครั้ง ก็คือได้แค่สองตัว ถ้าถ้าสุ่มได้เกินสอง มันก็จะไม่แถมถังแล้วนะครับ ก็คือจะแถมแค่สองครั้งนั่นเอง ก็อุซบก็จะได้ชุดสี่ดาวนะครับ จะมีแค่นี้เรื่องของการสุ่มตัวละครและจะมีของแถมให้เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ข้างบนนะครับผมว่ารายละเอียดของสัปดาห์นี้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่บ้าง อันนี้เดิมๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็น candy แรกเหมือนเดิมเลยจะได้เป็นพวกเวอร์โก้ นามิกราฟนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีพวกลูฟี่ อันนี้ก็เป็นสโมเกอร์แล้วก็ชิริวนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะ ใครที่อยากได้ตัวไหนก็แลกเข้าเหมือนเดิม แต่ส่วนตัวก็ถ้ามี candy เยอะก็แลกมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีผลปีศาจมีแต้มสีเขียวเอาไว้รีแล้วก็ไว้โอนถ่ายตัวละครได้นะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ จัดมาให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของ คาดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม มีซื้อแก้วซื้อถังโหนี่ยังคงเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่คุ้มเหมือนเดิมยังไม่แนะนำนะครับ แนะนำแค่ไอแต้มของบอสคิสรุนี้นะครับผม หนึ่งพัน เพชรจะได้มา ยี่สิบ แต้มจะไปกดหนึ่งที อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่เรามีแต้มนี้เราจะมาฆ่าบอสคิสรุมันจะได้อันนี้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับผม สองร้อยแปดสิบแปด เพชร แล้วก็หีบเงิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ไอชุดของคิสรุ อันนี้จะไว้แลกร้านค้าของคิสรุนะครับผม ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นการสุ่มเนาะ เหมือนเดิมเลยนะครับผม นี่กิจกรรมตีบอสนี้ก็เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องของคิสรุมันเพิ่มปะเนี่ย ตอนแรกมันเป็นหนึ่งเหรียญหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็เป็นสองนะครับผมก็โคตรไม่คุ้มเลย ตัวละครเป็นห้าเลยหรือ แต่ก่อนผมจำได้ว่าเป็นสี่หรือผมจำผิดวะก็เหมือนจะเป็นสี่นะ มันเป็นสี่หรือเป็นห้าใครที่จำได้ลองมาพูดคุยกันได้นะครับผมอันนี้เหมือนผมว่ามันจะจำว่ามันเป็นสี่นะครับ หรือมันเป็นห้าแต่เดิมวะ เหมือนมันเพิ่มราคายังไงก็ไม่รู้ อ่ามาถึงร้านที่เราย่อยตัวละครนะครับผมอันนี้ก็พวกถังพวกหีบก็น่าจะราคาเดิมเนาะแต่ว่าเฮ้ยนี้เออมันเพิ่มสิบดาวมาให้ด้วยในราคา แปดพัน ก็อันนี้หน้าแรกนะครับ ก่อนหน้านี้ที่มันเข้าเกมมาได้ผมเข้ามาดูไอตัวสิบดาวมันไม่มี แต่ว่าหีบนี้แม่งมันเอามารวมอะแต่ก่อนมันจะเป็นหกดาวสายทั่วไป มันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน นะครับ ก็คือสี่ตัวก็จะเป็น สี่พัน แล้วก็สายพิเศษตัวละ สองพัน ก็เป็น แปดพัน มันเอามารวมเฉยเลย ก็มันไม่แยกเหมือนเดิมมันก็แยกเหมือนเดิมคนน่าจะเลือกซื้อแต่ของที่มีประโยชน์ได้นะครับ แต่ถ้ารวมมาเป็น แปดพัน เลยก็ไม่คุ้มอะครับผมมาแลกเป็นสิบดาวคุ้มกว่าเยอะเลย ใครจะแลกก็คิดดูดีๆนะครับผมไอตัวสี่ดาว สี่พัน นี้ก็คุ้มนะครับผมไอตัวกล่องนี้แม่งแทบจะไม่คุ้มเลย แต่ถ้าอยากได้แพ็คของสีม่วงเนี่ยก็เอาเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าสีสายพิเศษมันหายากเนาะ แม่งเหมือนรู้ว่าคนจะอัดลูฟี่ก็ต้องแบบจะแลกแต่ตัวสายพิเศษสีม่วงแม่งเอามารวมกันในกล่องเดียวเฉยเลยก็อย่างว่านะครับย่อยตัวละครมาแลกเหมือนเดิมคุ้ม อันนี้อย่าพลาดเลยภายในหนึ่งสัปดาห์ก็หาให้ได้ แปดพัน แต้มนะครับ คุ้มสุดๆ อันนี้ก็ร้านค้าแลกชุด โอ้โหอันนี้มาเรื่อยๆเลย ไม่มีตังกับ เพชรมาแลกหรอกครับผมแพงเกิน ข้ามแล้วกันเนาะ แต่ว่าใครที่อยากได้ก็เหมือนเดิมครับ เอาสี่ดาวมาแลกเป็นห้าดาว ใช้สามสิบล้านบวกกับ ใช้สามสิบล้านก็บวกกับเพชรทางขวามือนะครับผมก็ที่จะได้รับชุดเป็นขั้นต่อไปเนาะอันนี้สุ่มโดยใช้แก้วนะครับ เหมือนเดิมเลย ผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ สุ่มแก้ว อันนี้สุ่มถังนะครับ ครบตามจำนวนก็จะได้ของ อันนี้ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ ครบตามจำนวนก็ได้ของเหมือนเดิม ที่ดีก็จะมีนี่ เอาไว้มาตีบอสคิสรุ เพชรผมแปดร้อยแม่งเพชรผมหมดแล้ว ร้านนี้มาจากกิจกรรมที่แล้วนะครับผม มันยืดระยะเวลาให้ก็จะหมดพรุ่งนี้ ก็ใครที่มีแต้มเหลือก็แลกกันด้วยนะครับ อันนี้ผมแลกหมดแล้วเหลือ สองร้อยสี่สิบสี่แต้มแลกอะไรได้บ้างวะเนี่ยสองร้อยอ่าได้แก้วอันนึง นี่สี่สิบสี่แต้มเอาให้หมดเอาให้หมด เพราะว่ามันจะไปใช้งานต่ออีกไม่ได้นะครับผมอ๋อแลกเหลือศูนย์พอดี ก็โอเคผ่านไปครับอันนี้ก็จะเป็นร้านคิสรุที่ตอนแรกที่เราดูกันแม่งเหมือนมันราคาเยอะๆยังไงไม่รู้นะผมว่าเหมือนมันแพงขึ้นนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น Lucky Point เหมือนเดิมนะครับกิจกรรมสัปดาห์นี้แทบจะไม่มีอะไรดีๆเข้ามาเลยนี่หว่าแต่ก็มีร้านค้านี้ที่คุ้มอยู่นะครับผมให้เราได้ตัวละครสิบดาว ได้มีเก้าดาวด้วยมีสิบดาวด้วยไว้อัพตัวละครหลักๆของเราได้ได้นั่นเองก็ไอ้ สี่พัน ห้าพัน นี้ไม่ต้องแลกนะครับมันไม่คุ้มแลกเป็น สี่พัน กับ แปดพัน ข้างล่างดีกว่าเนาะใครที่เป็นสายสุ่มก็จัดถังไปนะครับ แหม่ไม่คุ้มเลยเห็นเขาเขียนในกิจกรรมว่าจะมีตัวอย่างไออุซบกับลูฟี่เข้าในตรงนี้แต่ก็ยังไม่เข้านะครับผมหรือผมลืมดูวันที่ว่าเดี๋ยวถ้ามันเข้าเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะรับของก่อนรับของก่อน ลูฟี่มาก่อนสิบเศษนะครับไม่เอามาทำไมครับเนี่ยสิบเศษ สิบเศษสิบเศษอืมมันต้องสุ่มแล้วตอนนี้แพ็คสีส้ม อ่ะก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเป็นตัวละครอย่างลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู แล้วนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดให้ทุกคนดูเลยว่าแพ็คส้มของผมสามร้อยแพ็คนะครับมันจะออกลูฟี่สักตัวหนึ่งหรือเปล่าก็จริงๆแล้วอ่ะถ้ามีลูฟี่ตัวหนึ่งนะครับจะเอามาลองใช้สูตรที่ผมเปิดอุซบดูตอนนั้นก็ได้อุซบมาอย่างเยอะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับผมถึงไม่มีให้เรามาลองกดหน้าไอตัวของไอเจ้าฟี่สิ สามร้อยแพ็คก็คือหกตัวนะครับหกตัวขอลูฟี่สักสองตัวแล้วกันจะได้เป็นแปดดาวนะครับสองตัวสองตัวไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยละกัน มาต้องมาเดี๋ยวลูกมันเปิดได้แค่ทีละหนึ่งนะครับ อันไหนที่ไม่ใช่ลูฟี่ผมจะปิดไปอย่างเร็วก็เดี๋ยวก่อนอื่นปิดเสียงก่อน มาขอปิดเสียงที่มันจะอันนี้ก่อนจะได้ลุ้นลุ้นลุ้นดีๆนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดอันที่หนึ่งกันนะครับภายในหกชิ้นขอสองตัว ภาพโอ้โห มันใกล้ฟรีตรงไหนวะเนี่ยไม่เอาครับผมเฮ้ยอย่างน้อยตัวนี้ก็เคยมาอยู่ในสงครามกับลูฟี่นี่หว่า ภาพคิสรุผมว่าผมจะเจ๊งแล้วอ่ะ ภาพอาคาอินุโอ้โหสามร้อยแพ็คที่สะสมมา เซนโงคุ ขอสักตัวหนึ่งหน่อยเซนโงคุโอ้โหไม่ได้สักตัวเลยครับเนี่ย เรียบร้อยไอ้ โมโหสามร้อยชิ้นผม หายไปแล้วโหดองมาอย่างนานสามร้อยชิ้นอันนี้ก็เป็นสายฟรีนะครับอุตส่าห์ดองไว้เป็นเดือนเลยนะแม่งก็ห่อไม่ได้สักตัวไม่เป็นไรครับผมมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรอให้ผมเดี๋ยวรอได้ลูฟี่ก่อนแล้วกันค่อยเปิดนะครับ ลองใช้สูตรที่เป็นอุโซบหน่อยอันนี้ก็แม่งเรียบร้อยไหนอะลูฟี่แม่งไม่ได้สักตัวหนึ่ง ไม่ได้สักตัวหนึ่งสุ่มสิจัดสุ่มอีกตอนนี้มีห้าสิบแปดนะครับ เข้าแล้วลูฟี่อ้าว อ้าว เดินดีดออกมาเฉยเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ยังแบบ อัปเดตยังไม่ได้ที่เลยเหรอโอ้โหอย่างนานเลยก็หรือว่าลูฟี่มันยังเข้าไม่เข้าแพ็คส้มครับเนี่ยผมเปิดไปก่อนแล้ว แม่ง จริงๆสิบโมงมันก็น่าจะเข้ามาแล้วนะแต่ว่าไอตัวของเคสอะอุซบกับลูฟี่ยังไม่เข้าเลยโอ้โหนี้เรารีบเกินไปหรือว่ายังไงนะครับผมใครที่เปิดก่อนสิบโมงครึ่งอะได้ตัวลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู นะครับผมมาพูดคุยกันหน่อยแม่งหรือเราไปเปิดตอนที่มันยังไม่เข้าวะ โอ้โห อยู่ดีๆผมก็เด้งโดนเด้งออกมานะครับผมก็อย่างน้อยก็รีวิวตรงกิจกรรมของไอ้เจ้าลูฟี่ครบหมดแล้วนะครับผมอีเวนต์ใหม่ก็ครบหมดแล้วเนาะส่วนการเปิดตามหาลูฟี่นะครับเมื่อกี้ผมว่าจะสุ่มถังให้ดูอีกสักหน่อยก็หัวร้อนเมื่อกี้ที่ไม่ได้ลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู สักตัวหนึ่งนะครับผมน่าจะเปิดตอนที่มันไม่เข้าแน่นอนเลยอะไม่ไม่ได้สักตัวพลาดเลยเขาเรียกว่ารีบเกินไปนะครับผมสามร้อยแพ็คผมหายไปแล้วเนาะก็ยังไงคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาแพ็คสีส้มมาเปิดใหม่ให้ทุกคนดูนะครับผมมันต้องได้แล้วแหละก็คือยังไงมันต้องมาครับผมก็ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆหรือมีกิจกรรมอัปเดตข่าวสารต่างๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเกมมันปิดไปแล้วผมเข้าไปสุ่มให้ดูไม่ได้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะกลับมาสุ่มใหม่ก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ